ว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนก็สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญนะจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนนั้นถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องพกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยในแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไผสิว่าบ้านนอกกะสร้างเอาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไผบุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะตัวแม่สยาม สามารถเล่นแผ่นเสียงได้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะฝากทุกคนเข้าไปให้กำลังใจด้วยทางช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ค่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนและถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกรอบนะจ๊ะ เอ้าสวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยาก เป็นคนน่าถูกหวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ เข่าแตกน่าสงสาร อีกหนึ่งผลงานเพลงนี้ที่ทำให้หลายคนได้รู้จักแอนอรดีนะคะ แล้วก็พวกเราทีมงานอรดีแบนด์ขอทุกท่านมีความสุขในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ มาเฮ้ ลืมหัวสี อ้าวมา แต่งตัวมานแมนหุ่นปานนาราโกแต่งตัวมานแมนนะหุ่นปานนาราโกสิบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้น้อยสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อมาเร็วโอ้ โอ้ละนา
ลงไปเอาเองเลย
มาเลยมาเลย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายหุ่นใส่แบบสบายลูกเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอ
อย่าเบรกนะ
คงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคุณรูปหล่อ อ้าวลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา ไปหรือเปล่าเดี๋ยวให้ค่าขนมเร็วๆเอา
เออเออ เอามาเอามา
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เอาอีกเอาอีกมามา น่ารักจังเลยเฮ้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 มา เออเต้นเก่งมากเลยอ่ะ
ลีลาดี
เฮ้ย เอ้าแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนนะหุ่นปานดาราโคสิพอหุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีเขียว โอ้แล้วนะ แล้วจะเปิดจริงๆด้วยนะเมื่อกี้ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายหุ่นสีแบบสบายดูคนหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนะมาเลยลูกมาเต้นไหมคะ คนเก่ง โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบอ้าวลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 เนี่ย เฮ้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 เออไปไปไป
เติมเติมแต่งเนี่ยผามาขึ้นครอง แต่ระบอบแบบเบืองให้เรื่องลำอย่าตำถอย คนพยองถึงแดนดินดินอีสาน หัวมีของโบราณอยู่เต็มดอกไม้เธอ เฮามาพากันสร้างหักษาสืบต่อ ของดีมีอยู่แหล่อย่าไล่ทิมเปล่าได้แต่แล้วพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย อรดีแบนด์โดยการนำของแอนอรดี ภูมิใจและสร้างสรรค์ผลงานนำเสนอสู่สายตาพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
แอนอรดีเป็นคนอีสานค่ะเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ คำว่าหมอลำเฮดแอนอรดีและก็ทีมงานอรดีแบนด์เดมี่มือนี้ พวกเราทีมงานอรดีแบนด์จะขอรักษาศิลปะวัฒนธรรมอีสานแบบนี้ตลอดไปค่ะ โอ้ แล้วก็ โอ้ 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 โอ้ย ละนา น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์ สารวันตาคมสง่าสมเทนอ อาย เอาฟ้อน อ้าวมามามา เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงก่อนสารวันเอ๋ย สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นอ้าวลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ๋ย สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าหน่อยสารวันเอ๋ยเอาฟ้อนฟ้อนแม่ข้าฟ้อน มา สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวันถอยหลังแล้วก็ขอเชิญลำต่อเชิญแม่เชิญพ่อมามวนน้ำกันสารวันนี้ลำขึ้นลำลงลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าถอยหลังขันบอละมังก็แอวเคล็ดดอกคอเออ เออเออเออ
สุขแต่ฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขแต่เมืองคน กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุกขึ้นฟ้อนเด้อพอดีเด้อ โอ้ ยโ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 ย โอ้ยโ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 ย
เปิดตัวหมอแคน ไปจังหวัดได้ล่ะ ศิลปะการแสดงอีกอย่างหนึ่งนะคะ หมอลำนี่กันขาดหมอแคนมันประมวลเหรอตัวพี่น้อง เอาไปเดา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 เฮ้เฮ้ โอ้ยหมอแคนแหม บ่เล่นตนผู้นางอยู่ข้างหน้าเนี่ยเนาะ หน้าแดงเมื่อแล้วเวฟเอ้ย อย่าว่าบอกกล้าเบิ่งถอยุ่งสิ สวดสวดในหมอแคนนะจ้า
เริ่มโอโหโอเคมาตาเรามาโยกกันเฮ้ยจากกันเฮ้ยยาฮะโอโหพี่บ่าวน้องสาวถูกโกทูเริ่มโอโหโอเค อาเจคนสวยจางแล้วใครจะไม่มองก็ข้าวพันนั้นละใครจะไม่จองหัวใจของพี่พี่ยังไม่คู่จองอยากให้น้องมาเป็นคู่ใจ อาปากแดงคิ้วคมน่าชมทุกท่าทีน้องเย้าใจพี่เธอเรามากมายขอถามสักนิดว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมมารักกัน อายิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิ่งร้อยเมื่อแจมแล้วก็จอยหัวใจก็ช้าที่น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็เสียให้น้องรักพี่เหมือนกันอายิงเย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานๆมันยิ่งร้อยเมื่อแจมแล้วก็จอยกันเลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย อพี่บ่าวข้อหน่อยชื่อรอยเชื่อได้แฟนดูก็มาดแมนคมไวไม่มีเชยแค่กิ๊กก็เอาได้ยินไม้นอกเอ้ยพี่เข้ามาใส่หัวใจแล้วน้อง ไปทางภาคใต้กันบ้าง สักหน่อยไหมครับ เฮ้ยมาตาเรามาโยกกันเฮ้ยจากกันเฮ้ยยาฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องสาวถูกโกทูเลิกโอ้โหโอเคมาตาเรามาโยกกันเฮ้ยจากกันเฮ้ยยาฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องสาวถูกโกทูเลิกโอ้โหโอเค เราอย่าไปยอมหนึ่งสเต็ปคุณพี่ เฮ้ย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  นี่ละ โอ้โห ยืนเก่งอยู่ตั้งนาน เอ้า ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยเมื่อแจมแล้วก็ใจหัวใจก็ชาที่น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะยำที่น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยเมื่อแจมแล้วก็ใจกันได้ทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ กันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยยิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยาหนึ่งนานมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันที่น้องเยาให้พี่รักพี่ก็จะเยาที่น้องรักพี่เหมือนกันโอ้โหไม่เบายิ่งเยายิ่งร้อยเยาด้วยกันยิ่งเยาหนึ่งนานมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเยาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ้ยรักเอ้ยรักเอ้ยเอาข้างๆเอาข้างๆเอา เฮ้ยมาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันเฮ้ยยาฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องสาวถูกโอถูเนโมโหโอเคมาตาเรามาโยกันเฮ้ยรักกันเฮ้ยยาฮะโอ้โหพี่บ่าวน้องสาวถูกโอถูเนโมโหโอเค เสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ผมหน่อยครับ
อ้าว
ลงไปเอ็นมา
มา สนุกกันต่อกับแอนอรดีค่ะ ลูกทุ่งกันหน่อยนะคะ อ้าว รีดดิ่งเรไรกล่อมพลึกพลายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งครุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า คำพูดคำจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาและเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลักรัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะท่าแค่ รอ รีดดิ่งเรไรกล่อมพึกพลายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งครุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า คำพูดคำจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนนะชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาและเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัว เปิดลักรั้วเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ เดี๋ยวจะทาแป้งรอค่ะพี่ อากาศแบบนี้ต้องแป้งเย็นเท่านั้น
โอ้ว่า มันจะไม่แสบหรอ ไม่กลัวแสบหรอ
อะไร
แป้งเย็น
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสลุดแล้วมันนิดมันหลุดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม้อ่อนอยู่บางซ่อนสาทรไม่ก่ออยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพเลยไปเพื่อนบางโพเลยไปรูปแดน อยู่บางนาพันลากันหมดอยู่บางว่าเพื่อนไปกันใหญ่อยู่บางรักก็ไม่มีรักใครอยู่บางในก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ่อนทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เทกับแม่อยู่บางกรวยก็เลี้ยงคนแก่ถ้าจะแย่ก็ต้องกลับบางโพ โอ้โห โอ้ยคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่เนตาที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งมาเสียเลยไม่โกกลับมาได้ไปสาวบางโพโอ้โห ไอ้มันโกจริงๆขอเสียงสาวบริสุทธิ์หน่อยค่ะ ไม่ต้องเขิน ถ้าข้างล่างบริสุทธิ์แน่นอนจะเหลือเหรอ โอ้ยถือใจคักได้เนี่ย เจ้าว่าผู้นี้บริสุทธิ์บ่ นั่น มัน อย่าว่า คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่เนตาที่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งมาเฉยเลยไม่โกกลับมาแล้วไปสาวบางโพโอ้โหโอ้โหเอ้มันโกจริงๆอ่ะ โอ้โห โอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพอยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพอยู่บางซ่องก็จะกลับบางโพ มาอยู่บางนาก็จะกลับบางโพอ่ะอยู่บางมดก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพอยู่บางพีก็จะกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ขอเสียงคนที่หนีสามีมาเที่ยวหน่อยได้ไหมคะวันนี้ ว่าแล้วเชียว ไม่ห้างไม่ห้าง ลืมใจเลยที่เรานั้นเคยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็พักก็วันมนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห่างน้อยพอพอไปซอยการก็ก็เลยบอกสิน้องบอกกล่าวไว้ใจก็ได้ตัวเองแม่ห่างอย่างเฮาจึงน่าจะปลงสงสารตัวเองที่มาจอแจจอแจงานแต่บ่จริงบ่เจงานแต่บ่น้องบ่เฮงอยากถูกกับเองเพราะเป็นแม่ห่างอยากที่บ่ทิ้งบ่จังบ่เด่นมาปังคือคำรำพันแม่ห่างจะคอยจึงนางแต่งอยร้อยวัน โอ้นาที่ไอมาสายตานาเมนนามันนากี่เปอร์เซ็นต์นะน้องไม่ห่างนะบ่ได้เป็นเอ้าของนิ้วเป็นไอบ่สิวกระตาน้อที่ไอมาจะจองร้อยทำบ่ติงตามยานอาจมไม่ห่างให้ตกข้างบัดยามข้ามและคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยพอเคยผ่านคำจริงใจต้องการเดินไกลอีหลีอีหลอก็สิหนอยังเอาพนังอย่าถึงสองน้ำเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแกเสือไกอันข้าประสบการณ์น้องอาจสิสอนทุกตอนทุกตาสีบอกกันตอนวิธีกอดกอดดอกว่าอยากรออยากคนอยากรอมาขอไปเป็นผู้สักขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคำว่าที่ว่าว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันมากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักศูนย์กิ้งกันไป โอดาอันไม่ห่างว่าอันละพานโลกมาโดนยักคนดีเป็นโสดมาและปีความเปลี่ยวได้ยอมนี้บางวันนั้นเดินทางมาพอเป็นหมอลำนารูปหล่อคันเดียวจากนั้นเป็นนับเบิดห่างกับพ่อแค่เลสันแล้ว ให้มาเอาแนว กับแม่ห่าง ชนะ เราคือบ่เมื่อยเนอะ
เอาอีก เอาอีก
รอเด้อคุณอยากรอมาขอไปเป็นผู้สักแต่ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคำว่าที่ว่ามาเหี่ยวมาเล่นบักเดียวกันนากันมาแม่พอคุณมาเล่นบักศูนย์กิ้งกาบ้าโอดาอันไม่ห่างบ้านนั้นละพานโลกมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเดียวได้ยอมนี้บางวันนั้นเดินทางมาพอเป็นหมอลำนารูปหล่อคันเดียวอ๋อ อ๋อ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  เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ นาทีนี้ต้องยอมแล้วแหละ เสียงปรบมืออีกครั้งให้น้องมิกกี้เมาส์หน่อยค่ะ งานหน้าอย่าลืมไปหาพี่แอนอีกนะ ขอขึ้นไปที่น้อย จัดให้
เดินมา
คุณแม่ หยุดก่อน <laughs> น้องบอกคุณแม่ รอยยิ้มนะคะในวันนี้ค่ะ ฝากติดตามคิวงานการแสดงนะคะ แล้วก็ผลงานการแสดงต่างๆ ในช่วงนี้พวกเราก็ยัง on tour อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลกันอยู่ยาวจนถึงวันที่แปด นะคะ แปด เมษายนกันเลยทีเดียวก็สามารถติดตามนะคะ ใกล้ไกลที่ไหนไปให้กำลังใจได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook นะคะของสมาชิกพวกเราทุกทุกคนด้วยกันและกัน Facebook TikTok แล้วก็ทุกๆช่องทางเลยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยสิริชัยติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะฝากวงใหญ่แล้วก็วงเล็กไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับนะคะแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยนะคะที่ถามหาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนะคะ ในวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆ organize นะคะทีมงานเครื่องเสียงที่วันนี้แก้ปัญหาให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ไฟแสงสีเสียงดีมากๆเช่นเดียวกัน ไว้มีโอกาสหน้าคงจะได้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณของฝากรางวัลน้ำใจ วันนี้พวกเราอรดีแบนด์ลาทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ได้ค่ะ โทรศัพท์ติดต่องานได้ที่หน้าแฟนเพจแอนอรดีเช่นเดียวกัน ได้ค่ะ อ้าว มา เฮ้ย ไม่หยังเนาะป่ะเด เอาเต็มที่
มันหัวจะต่ำบอกเลย
มันหัวตะหอด ขอบคุณหลายๆค่ะ